เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ชื่อว่าแอชลีย์ก่อนอื่นขอขอบคุณ donate ที่เข้ามานะครับผมคนละยี่สิบบาทร้อยคนก็สบายแล้วนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยขายของต่อนี่ในเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงระหว่างคนสามคนหญิงสาวคนนี้นะครับมีอดีตที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยสวยงามส่วนอีกคนที่เกี่ยวข้องเป็นแฟนหนุ่มนะแฟนหนุ่ม bad boy แต่คำว่า bad boy มันก็ ผู้หญิงชอบนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นคนที่มีปัญหานะครับคนคนนี้รวมทั้งชายหนุ่มอีกคนที่เข้ามาพัวพันน่ะเขายอมทำทุกอย่างเพื่อความรักแต่ความรักกลับไม่มองเห็นเขาเขาเลยติดอยู่ใน friend zone นะคุณผู้ชมคุ้นกับคำว่า friend zone ไหมครับก็คือชอบเขานั่นแหละนะฝ่ายชายเนี่ยชอบผู้หญิงแต่ผู้หญิงให้เป็นแค่เพื่อนนะโอเคมาดูกันดีกว่าครับว่าจากชีวิตคนธรรมดาในเมืองเล็กๆเนี่ยกลายเป็นโศกนาฏกรรมได้ยังไงนะอ่าอย่างที่บอกนะครับเราต้องใช้ เจ็ดแสน วิวต่อเดือนนะครับตอนนี้ได้แค่หมื่นกว่าวิวเมื่อก่อน เจ็ดแสน วิวนี่ถึงสบายเลยนะครับอ้าวกลับมาที่เหตุการณ์นะครับมาที่บุคคลเกี่ยวข้องหลักของเหตุการณ์นี้ชื่อแอชลีย์ไดแอนโฮนี่คือชื่อสกุลของเธอนะครับเธอเกิดวันที่เก้าธันวาปีหนึ่งเก้าแปดเก้าอาศัยอยู่ที่เมืองฮิลเดลรัฐมิชิแกนซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ห่างจากดีทรอยต์ไปทางตะวันตกประมาณหนึ่งร้อยสิบไมล์หนึ่งไมล์ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรหนึ่งร้อยสิบไมล์ก็ตีไปเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหกสิบ บวกกับเอ่อบวกกับสิบหกก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเมืองนี้นะครับชื่อฮิลส์เดลมาที่ชีวิตวัยเด็กของแอชลีย์ชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเธอเติบโตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยมีพี่ชายและก็น้องสาวเวลาผ่านไปพอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นชีวิตของเธอก็พลิกผันแอชลีย์นั้นตั้งครรภ์ตั้งแต่ยังเรียนมัธยมทำให้ถูกส่งไปเรียนในโรงเรียนทางเลือกต่อมาในปี สองพันหก แอชลีย์ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกและในช่วงหกปีต่อมาเธอก็มีลูกเพิ่มอีกสองคนรวมเป็นสามคนในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับปัญหาชีวิตก็มีอีกก็คือปัญหาการดื่มเธอติดเหล้านั่นเองติดเหล้าหนักด้วยแล้วก็ส่งผล ค่อนข้างหนักหนาต่อชีวิตของเธอนี่หรือว่าเป็นชีวิตที่งงเหมือนกันนะครับว่า พาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ยังไงนะเอาแป๊บนึงนะครับผมต้องเกาตาก่อนระหว่างนี้ก็ขายของเพิ่มนะครับอย่างที่บอกคือว่าต้องดันกลับมาเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปช่องนี้มาประมาณปีหนึ่งนะครับเพราะว่าใจสลายนะจากประมาณเดือนละ ห้าหมื่น เนี่ยมันก็กลายเป็นศูนย์เพราะว่า YouTube เข้าใจว่าผิดกฎนะครับเป็นอยู่สามเดือนแต่อุทธรณ์ผ่านมาได้แปลว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าจาก ห้าหมื่น ก็เหลือ สามพัน บาทนะครับผมก็โอ้ หมดไฟนะครับมันไม่แฟร์เลยนะครับชีวิตตอนนี้กลับมาทำใหม่นะครับได้เดือนละประมาณ สองพันแปดร้อย นะต้องกลับไปที่ ห้าหมื่น ถึงจะเป็นรายได้เสริมที่ดีนะเพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้ก็เลยอยากจะเร่ง ให้คุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้สึกเฮ้ยโอ้โหขยันมากเลยวันละตั้งหลายคลิป ก็สามารถสนับสนุน donate เข้ามาได้นะครับคนละเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะฮะผมคิดดูยี่สิบบาทร้อยคนก็เป็น สองพัน นะครับแล้วยี่สิบบาททุกวันเงี้ยทุกวันปั๊ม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 ก็สบายแล้วนะผมเคยทำนะผมเคยชอบช่องหนึ่งมากนะครับผมก็เลย donate ทุกวันนะครับวันละยี่สิบบาทปั๊มปั๊มปั๊มเป็นกำลังใจนะครับผมก็เลยเชื่อว่าคุณ ขออภัยนะครับไปโดนหัวไมค์ผมก็เลยเชื่อว่าคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบมากพอนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็แปลว่าไม่ชอบมากพอซึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับชีวิตก็แบบนี้นั่นเองนะฮะโอเคต่อดีกว่าทีนี้ติดเหล้านะมีลูกติดมีลูกมาสามคนอีกแต่ถึงอย่างนั้นแอชลีย์ก็ยังมีความมุ่งมั่นเธอนั้นเรียนจบชั้นมัธยมและเข้าเรียนต่อในมหาลัยชุมชนโดยมีความฝันว่าวันหนึ่งเธออยากจะเป็นช่างซ่อมรถยนต์และระหว่างที่วิ่งตามความฝันนั้นแอชลีย์ทำงานร้านฟาสต์ฟู้ดหลายแห่งเพื่อเลี้ยงชีพแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่เธอพัฒนาจากคำว่าพัฒนานี้เองก็ <laughs> พัฒนาลงไปหรือเปล่าครับจากแอลกอฮอล์นะคือจากติดเหล้าเนี่ยไปเป็นติดยานั่นเองนะไปติดยาไอซ์เออแน่นอนชีวิตก็ต้องพังลงไปอีกนะฮะโอเค ทีนี้มาเกี่ยวกับเรื่องความรักบ้างนะแอชลีย์หลังจากเลิกรากับแฟนหนุ่มที่คบมานานนับสิบปีเธอก็ได้พบกับชายคนใหม่ที่ชื่อว่าเจเรมี่ อลัน บารอน เจเรมี่นั้นมีอายุมากกว่าเธอเป็นสิบปีเขานั้นไม่ใช่ผู้ชายในฝันของใครหลายคนเขาถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นท้าทายและเป็นขาประจำนะขาประจำของที่ไหนของสถานีตำรวจนั่นเองอาชีพหลักของผู้ชายคนนี้คือเป็นช่างทำผนังเบาภาษาอังกฤษเรียก drywall business แต่สิ่งที่ทำให้แอชลีย์และเจเรมี่เข้ากันได้ดีคือทั้งคู่มีอะไรคล้ายกันมากเจเรมี่นั้นมีลูกสามคนเหมือนกันและที่สำคัญเขาเป็นคนที่ติดยาไอซ์อย่างหนักเหมือนกัน ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ คือสิ่งที่มีเหมือนกันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสักอย่างลูกติดสามคนเนี่ยผมว่าเลี้ยงยังไงวะลูกติดสามคนโคตรปวดหัวเลยคือผมอะมีหมานะเลี้ยงหมาแค่เลี้ยงหมาก็โอ้โหกูผมไม่รู้จะเวลาไปทำอะไรแล้วหมากินสามมื้อใช่ไหมเพราะเป็นลูกหมาเก้าโมงเช้าบ่ายโมงบ่ายสามโมงแล้วก็สองทุ่ม กินเสร็จก็คึกไงมีแรงนะก็ต้องไปเล่นเล่นให้แรงเนาะแบบแรงหมดอ่ะมันก็สงสารเขานะครับเพราะว่าวัคซีนยังไม่ครบออกจากบ้านไม่ได้ไงเรานึกสภาพคนหนึ่งอยู่ในห้องทั้งวันนะก็เบื่อก็ไปเล่นกับเขาเล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเล่นให้เริ่มอ่ะเลิกดีดสักพักผมก็หมดแรงเองนะฮะแล้วก็ถึงเวลาต้องให้อาหารอีกแล้วแล้วก็พอจะทำงานอย่างเงี้ยก็มาพันตัวมาเบียดไปเบียดมาเหงามั้งก็ต้องยอมถูกปะคือเราก็พยายามมาเลี้ยงให้ดีที่สุดนะผมก็เลยงงว่าการที่มันมีลูกสามคนเนี่ยมันเลี้ยงยังไงวะแล้วค่าใช้จ่ายแม่งโห อันนี้แค่ค่าเลี้ยงหมาแล้วผมยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ถูกนะพวกเฟอร์นิเจอร์อะพวกของเล่นพวกเตียงพวกคอกพวกอาหารเม็ดอาหารเม็ดไปศึกษามาก็มันก็ไม่ดีก็ต้องไปหาอาหารที่มันไม่เม็ดโอ้ไม่ถูกเลยนะแล้วอันนี้มีลูกโอ้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเขาทำไปกันเพื่ออะไรนะกลับมาที่เหตุการณ์นี้ก่อนนะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเป็นแบบรักๆเลิกๆแต่ว่าจุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อแอชลีย์นั้นถูกศาลสั่งพรากสิทธิในการเลี้ยงดูลูกเธอพอโดนแบบนี้เนี่ยแอชลีย์ก็โทษนะครับโทษว่าเป็นความผิดของเจเรมี่ทั้งเรื่องยาเสพติดและก็พฤติกรรมแย่ๆของเขาและแอชลีย์เนี่ยตัวเธอต้องการลูกกลับคืนมาแอชลีย์จึงตกลงกับทางการว่าจะตัดขาดและไม่ติดต่อกับเจเรมี่อีกโอ้ มันนี่แต่หาข้อมูลมานะครับไม่มีอะไรดีเลยนะครับทีนี้นะครับการเข้ามาของบุคคลที่สามนะผู้ชายที่มาผัวพันอีกคนหนึ่งตัดภาพมาที่เดือนพฤศจิกาปี สองพันสิบหก ที่บาร์แห่งหนึ่งแอชลีย์นั้นได้พบกับชายชื่อเจสกอตคลาร์กอันนี้คนคนเดียวนะครับเจนั้นมีอายุมากกว่าแอชลีย์ถึงสิบสี่ปีและแน่นอนเขาก็พัวพันกับยาไอซ์เช่นกันเออเขาไปรู้จักกันที่ร้านเหล้านะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะแต่ว่าผมสงสัยว่า แอชลีย์เธอมีลูกสามคนเธอติดยาไอซ์เธอยังเอาเวลาที่ไหนนะครับสรรหาไปกินเหล้าได้นะครับไม่อยากจะเชื่อ โอเค เจนั้นผู้ชายคนใหม่เนี่ยติดตกหลุมรักแอชลีย์อย่างหัวปักหัวปั๊มเขาอยากเป็นคนรักของเธอแต่ว่าแอชลีย์ดันให้สถานะเขาเป็นแค่เพื่อนเออเหมือนกักไว้เป็นเพื่อนเฉยๆเอออันนี้กักจริงนะครับเพราะว่าคือผู้หญิงดีๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบใครใช่ไหมคุณก็ไม่ต้องมายุ่งนะคือเราไม่ให้ความหวังเขาหรือคุณชอบเขานิดหน่อยคุณก็อาจจะดูใจไปก่อนถูกป่ะอันนี้เหมือนกักไปเลยเนื่องจากข้อมูลนะครับถ้าเกิดมันจริงอะนะข้อมูลบอกว่าแอชลีย์มักจะระบายความทุกข์ให้เจฟังเสมอเธอบ่นเรื่องความเลวร้ายของเจเรมี่แล้วก็เล่าว่าพฤติกรรมของเจเรมี่ทำให้เธอต้องเสียลูกๆไปให้กับสถานสงเคราะห์ดูแลซึ่งจุดนี้เองทำให้เชื้อเพลิงสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นเชื้อเชื้อเพลิงอ๋อนี่เธอไม่ได้เสียลูกให้กับผัวเก่าด้วยนะเธอเสียลูกให้กับเออ ที่เลี้ยงเด็กกำพร้าถูกปะโอ้ น่าสงสารเด็กมากนะโอเคเดี๋ยวผมแวะขายของเหมือนเดิมนะตอนนั้นขายหนักหน่อยนะครับเพราะว่าผมทดสอบมาแล้วถ้าผมขายหนักหน่อยเนี่ยมีคุณผู้ชม donate เข้ามามากกว่าปกตินะสถิติมันว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็สามารถ donate เข้ามาได้นะครับผมก็จะมีกำลังใจนะเพราะตรงว่าตอนนี้อึ้งเซ็งนะเพราะยอดวิวมันน้อยแบบงงเลยการฟื้นช่องครั้งนี้ไม่เหมือนคราวก่อนนะผมต้องบอกก่อนว่าผมฟื้นช่องเนี้ยมาหลายรอบมากนะครับจนรอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นรอบที่ผมมองว่าอุ้ยมันเป็นการฟื้นช่องที่ฉลาดมากทุกอย่างมันลงตัวหมดอะจากยอดวิวแบบหลักร้อยอะเราตีขึ้นไปเป็นหลายแสนได้นะครับแล้วก็ตกเฉลี่ยก็หลักหมื่นนึงแต่มันก็เยอะอยู่ดีไงเพราะว่าเราคิดแผนมาแล้วว่าทำยังไงนะจนกระทั่งโดนเหมือนกับกึ่งปิดช่องนั่นแหละไปสามเดือนน่ะแล้วก็หมดไฟเลยนะครับตอนนี้ก็กลับมาทำก็ได้แต่มันเฉลี่ยแค่สองร้อยวิวเองฮะผมก็แบบ นั่นแหละฮะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวพอคลิปนี้เสร็จแล้วก็อาจจะอัดคลิปยาวอีกคลิปนึงแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเริ่มทำคลิปสั้นนะแบบตัดต่อโหดๆเลยเออแต่ผมก็ต้อง balance เวลาเพราะผมก็มีงานที่ต้องได้เงินอยู่แล้วไงทำงานได้เงินอ่ะเออไอ้วันอาทิตย์นี้งานมันลดลงนะครับเพราะเป็นช่วงปีใหม่อ่าโอเคนะคุณผู้ชมก็เลยอย่าถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะสามารถ donate ไปได้นะครับ คนละสักร้อยหนึ่งก็ดีนะครับพันหนึ่งดีมากแต่ยี่สิบบาทก็ดีนะยี่สิบบาทพันคนก็สองสองหมื่นแล้วนะหูโอเค เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทุ่มตัดดีๆนะครับกับคลิปสั้นๆ แล้วถ้าเกิดเวลาผ่านไปอ่ะมันแบบลงตัวนะ ผมอยากจะทำคลิปยาวให้มันตัดตัดดีๆนะครับ อันนี้มันไม่มีตัดเลยใช่ไหมล่ะ โอเคมาต่อดีกว่านะครับผม มาดูกันนะว่าลำดับเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นในช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ย ไปที่ในต้นปี สองพันสิบเจ็ด เจเรมี่ที่เป็นแฟนเก่าเนี่ยเขาถูกจับกุมในข้อหามีความสัมพันธ์ไม่เหมาะสมกับเด็กสาวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งโทษจำคุกสูงสุดคือ สิบหก ปี อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมคุณไปชอบเด็กกันนะฮะ อืม คือมันมีแต่ความซวยนะคุณคุณจะติดคุกยาวเพราะเพียงเพราะคุณและเด็กเด็กผู้หญิงมันมีอะไรให้น่าชอบวะอันนี้ผมยิ่งไม่เข้าใจนะครับคือข้อหนึ่งพูดไม่รู้เรื่องถูกไหมเด็กผู้หญิงที่มันอายุแบบห่างกับเรามากๆอ่ะเราจะพูดพูดกับเขาให้รู้เรื่องยังไงอ่ะสมมติคุณเขาไม่ชอบวงบอยแบนด์ที่มันกำลังดังๆอยู่ช่วงเนี้ยเราไม่ได้ฟังอ่ะเราไม่รู้จักเงี้ยเราก็ไม่อินเราจินตนาการอยู่บ้านด้วยกันดิเขาก็ต้องเปิดไอ้บอยแบนด์นี่ทั้งวันถูกป่ะเปิดแม่งทั้งวันเลยแล้วมันจะไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงมันก็ต้องหงุดหงิดถูกป่ะหรือหรือมันจะมีผู้ผู้หญิงเนี่ยก็มีหลายสายนะครับพวกผู้หญิงวัยรุ่นรุ่นหน่อยมันจะมีสายบอยแบนด์แล้วก็มีสายพวก emo ชอบสักเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็คง ไม่ชอบฟังเพลงเขารู้ป่ะเพลงแบบ emo แบบ แล้วก็ดูรอยสักแล้วมีสายอะไรอีกอะสายวิชาการอย่างเงี้ยคือผมไม่เห็นภาพเลยว่าการที่คนคนหนึ่งอะมันอยากจะคบหาจริงจังกับผู้หญิงที่อายุไม่ถึงยี่สิบปีทั้งที่ตัวเองกับ อายุสามสิบอย่างเงี้ยมัน <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงนะครับชอบลงไปได้ไงนี่แล้วนอกจากนี้อะถ้าสมมติว่าไม่ได้คิดจะรักจริงอะแค่คิดแค่ความหื่นอย่างเงี้ยเด็กผู้หญิงอายุไม่ถึงสิบแปดอะมันมันไม่มองเป็นเด็กกะวะแบบมันก็คือเด็กอะคุณไปคิดอะไรแบบนั้นได้ยังไงนะครับผมก็โคตรจะงงเลยเอออีกอีกคือ เออเอาครับเอาเป็นว่า มีความเสี่ยงจะติดคุกสูงสุดคือสิบหกปีนะถ้าเกิดโดนสูงสุดทีนี้แอชลีย์เนี่ยถึงแม้มีเงื่อนไขว่าห้ามติดต่อกับเจเรมี่เพื่อที่จะได้ลูกคืนนะครับแต่แอชลีย์ก็กลับไปเป็นคนประกันตัวเขาออกมาอ้าวดันไปประกันตัวผัวเก่าออกมาและแล้ววันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันสิบเจ็ดเจเรมี่นั้นไม่ไปปรากฏตัวที่ศาลทั้งที่มีการนัดเอาไว้จนกระทั่งเกิดการออกหมายจับซึ่งตำรวจในตอนนั้นสันนิษฐานว่าเจเรมี่คงหนีไปแล้วเพราะไม่อยากติดคุกแต่ความจริงแล้วเจเรมี่มีเหตุผลที่มาศาลไม่ได้นะครับเหตุผลจริงๆเนี่ยไม่ใช่หนีแต่ว่าเขาตายแล้วต่างหากนะเขาเสียชีวิตไปแล้ว และแล้วเหตุการณ์ก็ดำเนินไปเรื่อยๆถึงวันที่สองเมษายนปีสองพันสิบเจ็ดมีเด็กชาวอามิชสองคนที่กำลังขี่ม้าเล่นเขาได้พบร่างของเจเรมี่บารอนนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ในทุ่งหญ้าใกล้แนวต้นไม้ถนนดิมเมอร์โรดในเขตฮิลส์เดลเคาน์ตี้ตำรวจก็ได้เดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบ และสังเกตว่าดูเหมือนศพของเจเรมี่เนี่ยถูกนำมาทิ้งไว้ที่นี่ โดยมีรอยล้อรถวิ่งเข้าไปยังจุดที่พบศพ ชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้เดินมาตายตรงนี้ เขาไม่ได้เดินมาตายเองนะ เหมือนกับว่ามีคนสังหารเขาก่อน แล้วเอาร่างของเขามาไว้ตรงนี้ โดยผลชันสูตรพบว่าเจเรมี่ถูกยิงเข้าที่ลำตัวด้านซ้าย สี่ นัด ด้วยปืนขนาดจุดสี่ห้า และถูกยิงที่ด้านขวาอีกหนึ่งนัด ด้วยปืนขนาดจุดสองสองซึ่ง สอง วันหลังจากพบศพนะเวลาดำเนินไป สอง วัน ตำรวจได้เรียกตัวแอชลีย์มาสอบปากคำ โดยเธอนั้นปฏิเสธทุกอย่างและอ้างว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการตายของเขาเลย แต่แอชลีย์ยอมรับแค่เรื่องที่ไปประกันตัวเจเรมี ซึ่งนั่นก็ถือว่าเธอทำผิดข้อตกลงเรื่องการเลี้ยงดูลูกแล้ว แล้วก็การสืบสวนครั้งนี้นะครับ เจอเกิดจุดพลิกผันขึ้น การสืบสวนเนี่ยตำรวจได้คุยกับคู่นอนคนหนึ่งของเจเรมี่ แล้วพยานคนนี้ก็ได้ซัดทอดไปที่เจคลาร์ก เจคลาร์กนี่ก็คืออาหวังนั่นเองนะครับ อาหวังที่ แอชลีย์ได้ friend zone เอาไว้นะนะ โดยพยานคนนี้เนี่ยบอกว่าเจนั้นหมกมุ่นในตัวแอชลีย์มาก อืม เจคลาร์กนะอาหวังเนี่ยอาหวังหมกมุ่นมาก นอกจากนี้ตำรวจยังได้คุยกับโจลีน โจลีนคือน้องสาวของแอชลีย์ซึ่งทำงานด้วยกันที่เบอร์เกอร์คิง โจลีนนั้นให้การที่เป็นประโยชน์มาก เธอบอกว่าแอชลีย์เคยเล่าให้ฟังว่าเธออยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เจเรมี่ถูกฆ่า นอกจากนี้แอชลีย์ยังบอกอีกว่าเจคลาร์กเป็นคนยิง อันนี้คือคำให้คำให้การของน้องสาวแอชลีย์นะครับ และคำให้การเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานค่อนข้างมีประโยชน์มากสำหรับตำรวจ ว่าอ้าวคนร้ายคือพวกคุณนั่นเองนะก็คืออาหวังเนี่ยเป็นคนลงมือ ส่วนคนเป่าหูก็คือตัวแอชลีย์นั่นเอง มาที่คำสารภาพ เวลาผ่านไปวันที่ เก้า เมษายนปี สองพันสิบเจ็ด ตำรวจเรียกแอชลีย์มาสอบเป็นครั้งที่สอง ซึ่งคราวนี้เธอนั้นได้สารภาพ อาจจะเพราะว่าเทคนิคในการสอบสวนของตำรวจนะครับ ในความเป็นจริงแล้วผมผมดูหนังฝรั่งมาเยอะนะ อย่างเช่น Better Call Saul เนี่ย จริงๆแล้วมันเหมือนแอชลีย์ไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องพูดอะไรด้วยซ้ำป่ะ คือเธอก็บอกว่าฉันขอไม่แสดงความเห็น ฉันขอไม่แสดงความเห็น แล้วก็ไปหาทนายมาก็ได้มั้งทนายฟรีก็มี แล้วก็มานั่งด้วย ซึ่งก็จะส่งผลให้เธอไม่ถูกตำรวจบีบนะครับ ผมว่าเหตุการณ์นี้ดูเหมือนแอชลีย์เธอไม่ทันหรือเปล่าเออจริงๆถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องสอบสวนนะของฝรั่งนะ คุณแค่พูดว่าฉันต้องการทนาย แค่นี้เนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานสำคัญแล้วนะ เพราะว่าดูเหมือนในการสอบสวนของตำรวจเนี่ยมันจะต้องมีการบันทึกเสียงบันทึกวิดีโอไว้เสมอ เพื่อเป็นความเป็นธรรมอ่ะเพื่อความเป็นธรรมของเอ่อผู้ต้องหานะครับอืมเพราะฉะนั้นคือบอกต้องการทนาย ฉันจะไม่พูดจนกว่าจะได้ทนาย ก็จะทำให้เธอสู้คดีได้ง่ายขึ้น หรือตำรวจทำงานยากขึ้นนั่นเองนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่เธอรับสารภาพว่าเธอนั่นแหละ เธอกับอาหวังเนี่ยร่วมมือกันวางแผนฆาตกรรมนะครับ โดยเหตุการณ์เป็นยังไงแอชลีย์ก็เล่านะ นี่คือคำบอกเล่าของแอชลีย์ย้อนไปวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด แอชลีย์นั้นได้นั่งรถไปกับอาหวัง รวมทั้งผัวเก่าก็คือเจเรมี่นะครับ ทั้งสองคนนี้ชื่อคล้ายๆกันนะ อาหวังชื่อว่าเจ ส่วน ผัวเก่าชื่อเจเรมี่คนที่เธอประกันตัวออกมาแล้วสุดท้ายก็เออเหมือนกับไปฆ่าเขานะครับโดยอาหวังเนี่ยเป็นคนขับรถรถคือเชฟโรเลตทาโฮสีขาวส่วนแอชลีย์นั่งเบาะหน้าข้างคนขับส่วนเจเรมี่เนี่ยนั่งเบาะหลัง โดยระหว่างทางไปบ้านเพื่อนจู่ๆอาหวังก็จอดรถแล้วก็หันไปลั่นไกใส่เจสี่นัดลั่นไกใส่เจเรมี่นะครับสี่นัดปัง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 แล้วแอชลีย์นะครับเธอนั้นตกใจมากเธอไม่รู้มาก่อนเลยว่าเจเนี่ยที่เป็นเพื่อนของเธอเนี่ยจะกล้าฆ่าแฟนเก่าของเธออืมอันนี้คือคำคำให้การของแอชลีย์นะเธอเล่าแบบนี้และแล้วก็เกิดการจับกุมแอชลีย์ขึ้นในข้อหาให้การเท็จรวมทั้งช่วยเหลือผู้กระทำผิดแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยยังไม่โดนข้อหาฆ่าคนตายส่วนทางด้านอาหวังนะครับเจคลาร์กเนี่ยตำรวจก็ตามไปเจอรถเชฟโรเลตทาโฮของเขาซึ่งเขาได้เอามันไป turn แล้วก็แลกกับรถ Ford Mustang ในรัฐโอไฮโอส่วนสิ่งที่น่าสงสัยคือเบาะหลังของรถทาโฮหายไปอ่าก็คือเบาะหลังของรถที่ใช้เกิดเหตุเนี่ยหายไปไหนโดยตำรวจให้แอชลีย์ช่วยล่อเจ กลับมาที่มิชิแกนอ๋อให้แอชลีย์เนี่ยล่ออาหวังกลับมาที่รัฐมิชิแกนนะครับและแล้วเขาก็ถูกจับกุมในวันที่สิบเมษายนปีสองพันสิบเจ็ดซึ่งเหตุผลที่ให้ล่อกลับมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาทำงานเป็นรัฐรัฐหรือเปล่านะคือตำรวจของรัฐนี้ก็มีอำนาจเพียงแค่ในรัฐนี้นะครับเออแล้วตัวของอาหวังเนี่ยเขาย้ายไปอยู่อีกรัฐนึงแล้วไง อืมเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันคือหลายๆประเทศมามัดรวมกันถูกไหมแต่ละรัฐเนี่ยมีกฎหมายของตัวเองนะครับเออมันเหมือนแบบหลายๆประเทศมารวมกันเลยนะทีนี้ถ้าถ้าที่ผมเข้าใจถ้าเป็นข้ามรัฐเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของ เอฟ บี ไอ แล้วนะครับ โอเคทีนี้ อาหวังก็ถูกจับกุมในวันที่สิบเมษายนปีสองพันสิบเจ็ดซึ่งตอนแรกอ่ะเขาโดนจับเรื่องยาเสพติดที่พบในรถแต่ว่าพอสอบปากคำไปเรื่อยๆอาหวังก็สารภาพอย่างรวดเร็วโดยเขาบอกว่าผมยิงมันเองมันตายแล้วก็จบแค่นั้นแหละอันนี้คือคำสารภาพของอาหวังซึ่งสิ่งที่อาหวังเนี่ยดูเหมือนเขาพยายามทำอ่ะเขาพยายามปกป้องแอชลีย์นะครับอาหวังบอกว่าแอชลีย์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องแอชลีย์ไม่รู้เรื่องแผนการนี้เลย อืมก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ทุ่มเทให้กับความรักจริงๆนะครับแต่ทำไปเพื่ออะไรวะอีกอย่างเขาก็มีอายุที่ไม่ได้น้อยแล้วนะ อายุน่าจะสามสิบกลางๆปลายๆนะครับทำไมถึงทำอย่างนั้นนะโอเคนะขายของเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมนะถ้าเกิดชื่นชอบนะครับอันนี้อาจจะดูเฮ้ยคุณไม่ได้ขยันเท่าไหร่ให้ดูจำนวนจำนวนคลิปที่ปล่อยมาเนี่ยรัวมากนะครับภายในแบบไม่กี่วันอะผมปล่อยมายี่สิบกว่าคลิปแล้วนะเพราะผมต้องการฟื้นอัลกอริทึมคืนมาแล้วคนบอกว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยเห็นนะคลิปไม่ค่อยเด้งขึ้นมาหน้าฟีดนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดคลิปสั้นๆนะเป็นหัวข้อสั้นๆของคือเหมือนกับแต่ละเรื่องอะเอามาทำสั้นๆแล้วก็ตัดให้มันเยอะๆแบบใส่ตัดต่อให้มัน รัวๆ เพื่อที่มันจะได้แบบอาจจะดึงอัลกอริทึมขึ้นมาได้นะครับ ถ้าแผนพวกนี้ไม่ได้ผลนะ ผมว่าถ้าผมทำถึงร้อยคลิปเมื่อไหร่แล้วแผนมันยังไม่ได้ผลนะ ผมก็ไม่เอาแล้วนะครับ ผมทำอย่างอื่นคุ้มกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ สามารถ donate เข้ามาได้นะครับ เลขบัญชีอยู่บนจอนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกท่าน กลับมาที่เหตุการณ์นะครับ มาที่เกี่ยวกับเครื่องจับเท็จ และก็คำสารภาพใหม่ ถึงแม้ว่าตำรวจรู้ว่าอาหวังเป็นคนยิง แต่ตำรวจก็สงสัยว่าแอชลีย์เนี่ยต้องมีส่วนรู้เห็นมากกว่านี้สิ หลักฐานยังมีไม่พอที่จะตั้งข้อหาฆาตกรรมกับแอชลีย์จนกระทั่งวันที่ สิบ พฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือ หนึ่ง เดือนหลังจากจับอาหวังได้เนี่ยแอชลีย์นั้นขอเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เธอต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ แต่ว่าในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ บางคนเนี่ยมองว่าเครื่องจับเท็จ คืออันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเครื่องจับเท็จเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์เก๊นะ มันไม่สามารถจับเท็จได้จริงๆ แล้วเครื่องจับเท็จเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำหนักมากมายเลยในชั้นศาลนะครับ มันมีไว้เหมือนเอาไว้ปั่นผู้ต้องสงสัยมากกว่า อืม เอาไว้จับพิรุธอะว่าอ่ะคุณคุณคุณไม่ผ่านเครื่องจับเท็จนะครับ คุณดูตัวสั่น คุณพูดเสียงสั่น คุณเหงื่อตก เหงื่อแตกอย่างเงี้ย คุณมีอะไรจะบอกตำรวจไหมครับ หรือว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จแล้วพิรุธเพียบเลยว่ะ ตำรวจคิดว่าคนคนนี้แหละคือคนร้ายอะไรก็ว่าไปนะครับ มันใช้กดดันผู้ต้องหานะ ไม่ใช่ไม่สามารถบอกได้จริงๆนะครับว่าใครโกหก แต่แอชลีย์ดูเหมือนเธอเชื่อนะครับว่าเครื่องมือนี้มันจับเท็จได้จริงๆ และแล้วหลังจากผ่านกระบวนการทดสอบต่างๆเนี่ยของเครื่องจับเท็จตำรวจก็ทำการเริ่มปั่นแล้วนะครับตำรวจปั่นแอชลีย์ว่าคุณสอบตกเครื่องจับเท็จครับผลออกมาว่าคุณโกหกนั่นเอง และแล้วด้วยความกลัวแอชลีย์จึงเปลี่ยนคำให้การใหม่ คราวนี้เรื่องราวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอเล่าไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แอชลีย์เล่าว่าเธอเคยบ่นกับอาหวังว่าวิธีเดียวที่จะกำจัดเจอร์มี่ได้คือต้องฆ่าเขาซะ แล้วอาหวังก็ตอบกลับมาสั้นๆว่าฉันจัดการให้ได้นะแอชลีย์นั้นยอมรับว่าอาหวังเคยให้ปืนเธอมาเก็บไว้ โดยในวันเกิดเหตุซึ่งคือ แปด กุมภาเนี่ยขณะอยู่ในรถอาหวังพูดรหัสลับขึ้นมาว่า Get are done ซึ่งเป็นวลีเด็ดของนักแสดงตลก Larry the Cable Guy แปลประมาณว่าจัดการให้เรียบร้อย แอชลีย์นั้นตอบกลับไปว่า เออ จัดการเลยนะภาษาอังกฤษเธอใช้คำว่า yeah get her done และเมื่อคุยกันผ่านรหัสลับเรียบร้อยอาหวังก็หันไปยิงเจอร์มี่สี่นัดเข้าที่ด้านขวา แต่สิ่งที่แอชลีย์ยังคงปฏิเสธเนี่ยคือเรื่องกระสุนปริศนาอีกหนึ่งนัดที่ด้านซ้าย โดยเป็นขนาดจุดสองสองแอชลีย์อธิบายว่าแอชลีย์อธิบายไม่ได้นะครับว่าใครเป็นคนยิง อ๋อสรุปคือคือมีห้านัดเหรอ มีรอยแผลกระสุนห้านัดนะครับ มาที่บทสรุปของคดีนี้กันคำตัดสินเป็นยังไงครับ ในที่สุด ทั้งแอชลีย์และก็อาหวังซึ่งคือชื่อเจคลาร์กเนี่ยถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม โดยธันวาปี สองพันสิบเจ็ด แอชลีย์ยอมรับสารภาพในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาแต่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งคือ second degree murder โดยมีเงื่อนไขว่าเธอต้องขึ้นให้การเอาผิดเจในชั้นศาล อ๋อ คือต้องต้องหักหลังกันเองนะครับ อาจจะมีการตกลงกันแล้วเดี๋ยวคุณได้รับการลดโทษนะ ถ้าคุณเข้าเป็นพยานอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาจริงแอชลีย์กลับเบี้ยว เธอไม่ยอมให้การตามตกลง โอ้ แปลว่าเธอก็ยังมีความยอมเสียสละเพื่ออาหวังอยู่เหมือนกันนะ แบบรู้สึกถึงบุญคุณอย่างนี้หรือเปล่านะ หรือมิตรภาพอะไรสักอย่าง อย่างไรก็ตามอาหวังก็ไม่รอดนะครับ ในวันที่ สิบสอง มกราคมปี สองพันสิบแปด เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ขอลดหย่อนโทษ ก็คือติดไปตลอดกาลครับ จนกว่าจะไม่มีลมหายใจ ในข้อหานี้คือฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นั่นคือ first degree murder ผมว่าไอการลงโทษของรัฐนี้ในอเมริกาถือว่าดีแล้วนะ เพราะว่าผม ผมเห็นของเมืองไทยอะโทษมันเบามากเลยนะ ต่อให้ฆ่าคนอะคือถ้าฆ่าคนโดยมีเจตนาเนี่ย ผมเห็นโดนแค่ ยี่สิบ ปีเองปะยี่สิบ ปีนี้ยังไม่ไม่ไม่นับอภัยโทษนะ อภัยโทษแบบปัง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 เหลือแค่เท่าไหร่ห้าปีอย่างนี้ปะคือน้อยมากอะแต่ผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่าผมเห็นว่ามันมีกฎหมายฉบับใหม่ บอกว่าคุณต้องติดหนึ่งในสามของโทษของโทษจริงก่อน คุณถึงจะเข้ารับอภัยโทษได้ เพราะฉะนั้นมันต้องติดประมาณเจ็ดปีก่อนปะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่คือก่อนนั้นเนี่ยผมเห็นว่าโทษมันเบามาก แล้วก็ยังมีเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นจ้างวานฆ่าหรือว่าไม่ได้วางแผนจะฆ่าเขาตั้งแต่แรกอะ่ะ มันจะมีพวกฆ่าเพราะว่าเอออารมณ์ฉุนเฉียวใช่ปะผมเห็นมีคดีหนึ่งอะที่เพิ่งเกิดไม่นานอะเป็นผู้หญิงท้องท้องแก่เลย แล้วก็บุกไปที่ม่านรูดไปหาผัว ผัวเนี่ยกำลังแบบได้กับกิ๊กอยู่ แล้วคือเมียน้อยเนี่ย แล้วผู้หญิงที่ท้องอะเมียหลวงอะก็ก็หัวร้อนอะแบบขาดสติทำการแบบเหมือนกับชกต่อยหรือทำอะไรไม่รู้อะแบบแบบทำจนเมียน้อยเสียชีวิตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งสุดท้ายโดนตัดสินโทษเนี่ยน่าจะแค่ห้าปีเองป่ะห้าหรือสามอ่ะคือน้อยมากอ่ะเพราะว่าถ้าคำพิพากษามันไม่ได้ถูกแบบใครมาเขียนมั่วๆนะหมายถึงไม่ไม่ไม่ได้มีใครแต่งแต่งขึ้นมานะคำพิพากษาแท้นะถ้าผมไม่เข้าเข้าใจไม่ผิดอ่ะเหมือนประมาณว่าเนื่องจากว่าข้อหนึ่งไม่ได้ใช้อาวุธแล้วก็ข้อสองตัวของหญิงท้องเนี่ยเธอก็ขาดสติมันต้องมาเห็นภาพบาดตาที่ผัวตัวเองมีเมียน้อยทั้งที่ตัวของเมียหลวงนี่ท้องจะคลอดลูกอยู่แล้วมันก็เลยเจ็บใจอย่างมากคุมตัวเองไม่อยู่อะไรเงี้ยก็เลยโดนโทษแค่นั้น ไม่รู้นะครับก็อันนั้นเป็นมุมมองที่ผมงงงนิดนึงนะแต่ก็เอาเหอะในส่วนของแอชลีย์นะแอชลีย์นั้นถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีโดยเธอมีสิทธิ์ยื่นขอทำทัณฑ์บนได้เร็วที่สุดคือในปี สองพันสี่สิบสอง พูดง่ายๆคือว่าต้องติดอย่างน้อย สิบหก ปีไปก่อน ถึงจะขอพักโทษได้นะ แต่ว่าโทษจริงเนี่ยคือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ แล้วแต่ความประพฤติในเรือนจำนะ เท่าที่ผมเข้าใจ ทีนี้มาที่บทวิเคราะห์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์เหล่านี้นะ พวกคุณทำไปเพื่ออะไร ประเด็นแรกความเสียใจของแอชลีย์ หลังจากถูกตัดสินโทษ แอชลีย์พยายามขอถอนคำรับสารภาพ เธออ้างว่าไม่รู้มาก่อนว่าลูกขุนอาจจะลดโทษให้เหลือแค่ข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ซึ่งถือว่าเป็นโทษน้อยกว่ามาก แต่แอชลีย์นั้นลืมคิดไปว่าถ้าลูกขุนตัดสินไปในทางตรงกันข้าม คือเป็นฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แอชลีย์อาจโดนโทษจำคุกตลอดชีวิตเหมือนกับอาหวังก็ได้ สิ่งนี้ก็สะท้อนว่าแอชลีย์นั้นอาจไม่ได้สำนึกผิดในการกระทำจริงๆ แต่เสียใจที่ตัวเองได้รับโทษหนักเกินไปในมุมของตัวเอง ตรงนี้ก็สะท้อนว่าแอชลีย์เธอไม่ได้ใช้ Google เลยนะครับ เธอไม่ศึกษาอะไรเพิ่มเติมเลยว่าเธอมีโอกาสในการเอาตัวรอดมากมายแค่ไหนตั้งแต่ตอนแรกสุดที่โดนตำรวจเรียกนะครับ ประเด็นถัดมาสภาพแวดล้อมย่ำแย่ ทั้งแอชลีย์และเจเรมี่ซึ่งคือผัวเก่าเนี่ยมีประวัติที่โชกโชน แอชลีย์เคยมีคดีทิ้งลูกไว้ตามลำพัง แล้วก็เคยขับรถพุ่งชนคนทั้งที่ลูกอยู่ในรถ ส่วนเจเรมี่ก็เคยทำร้ายร่างกายแอชลีย์อย่างรุนแรงต่อหน้าลูกๆเช่นกันนั่นเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงแล้วก็ยาเสพติด อืม เป็นสภาพแวดล้อมที่แย่มากนะ ประเด็นถัดมาแรงจูงใจในการบงการ บางคนก็วิเคราะห์ว่าคดีนี้คือตัวอย่างของการบงการที่สมบูรณ์แบบ แอชลีย์เนี่ยรู้ดีว่าเธอมีอำนาจเหนืออาหวัง อาหวังชื่อเจคลาร์กเนี่ย อาหวังเป็นผู้ชายที่ดูไม่มีเสน่ห์ เขามีรูปร่างท้วม แล้วก็ขาดความมั่นใจ ซึ่งในสายตาของเขาแอชลีย์คือนางฟ้า อาหวังคนนี้เปย์ทุกอย่างให้กับเธอ ทั้งเปย์ค่าเช่าบ้านทั้งซื้อรถให้เพียงเพื่อหวังเศษเสี้ยวความรัก อันนี้ก็เลยเรียกได้ว่าเป็นอาหวังที่บริหารไม่เป็นนะครับ เนื่องจากว่าในยุคนี้จริงๆก็มีความรู้มากมาย อ๋อ นั่นมันเกิดเหตุใน สองพันสิบเจ็ด นะ อาจจะยังพอเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยเขามีหลักสูตรกับอาหวังแล้วนะ หลักสูตรมันไม่คณิตศาสตร์เลยอะว่าแบบคุณต้องตั้งสตินะ คุณทุ่มเทให้เธอมากมายแค่ไหนเนี่ย คุณต้องคำนวณเป็นคณิตศาสตร์เลยว่าสมมติคุณให้เงินเธอเดือนละหมื่นคุณได้อะไรกลับมา คุณอาจจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเธอก็ไปได้กับผู้ชายคนอื่นอย่างเงี้ย อันนี้คือการคำนวณที่แย่นะ คุณก็คุณอย่าไปให้ตังค์เธอเลย อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นเหมือนชมรม ชมรมรักษาอาหวัง ในส่วนของแอชลีย์เนี่ย เธอใช้ความสิ้นหวังนะครับของอาหวังคนนี้เป็นเครื่องมือในการชักจูงให้เกิดการสังหารขึ้น โดยแอชลีย์เนี่ยแค่บ่นแล้วก็ส่งสัญญาณ ตัวอาหวังก็พร้อมจะทำทุกอย่างนะครับ พร้อมถึงขนาดจะเหนี่ยวไกเพื่อพาตัวเองออกจากการเป็นอาหวังนั่นเอง โอเค อ่า เหตุการณ์นี้ก็มีทฤษฎีนะครับที่เป็นไปได้มากที่สุดคืออาหวังยิงเจเรมี่เพราะฤทธิ์ยาแล้วก็ความหลงหญิง ส่วนกระสุนปริศนาอีกหนึ่งนัดที่มาจากจุดสองสองเนี่ยเป็นอันที่แอชลีย์ปฏิเสธ สิ่งนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าแอชลีย์เป็นคนยิงซ้ำนะยิงซ้ำเพราะความแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่าแอชลีย์เธอไม่ยอมรับก็ตามนะว่ากระสุนนี้มันมาจากไหน สุดท้ายนั้นทั้งคู่พยายามแก้ปัญหาชีวิตด้วยยาเสพติดแล้วก็ความรุนแรง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในกรง โดยอาหวังสารภาพเพราะหวังจะชนะใจแอชลีย์อ๋อก็คืออยากอยากจะรับจบอาหวังเนี่ย หนักมากนะครับ หนักถึงขั้นสารภาพเพื่อยอมติดคุกตลอดชีวิต หวังว่าอย่างน้อยหญิงจะได้ชอบนะโอ้โหส่วนแอชลีย์นั้นสารภาพเพราะนึกว่าอาหวังจะรับจบทั้งหมด คือจะเหมือนกับแต่งเรื่องให้ตัวแอชลีย์ไม่เกี่ยวเลยอย่างเงี้ยนะครับ เหตุการณ์นี้เรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ซวยแท้ๆนะอาหวังคนนี้ อาหวังคนนี้เรียกได้ว่าไม่น่าเลย ไม่มีอะไรคุ้มเลยนะครับ โอเค งั้นก็จบดีกว่าจากคลิปนี้ อันนี้ก็เป็นมุมมองอ่าคร่าวๆของผม แล้วก็เป็นข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใดขออภัย ตอนนี้ก่อนจะลาไปก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมที่จะสนับสนุน donate นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชื่นชอบนะ เนี่ยโอ้โหมันช่างแบบยอดวิวไม่ดีเลยนะครับ ช่วงนี้นะไม่รู้จะฟื้นยังไง อาจจะเป็นเพราะว่าฟื้นรอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนรอบที่แล้วยังไงวะผมไม่เข้าใจ เพราะว่ารอบที่แล้วมันก็คล้ายๆกับรอบนี้นะไม่รู้ต่างกันยังไงนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามหาทางอีกสักหน่อยแล้วกันนะอีกสัก สองสาม ฮึบเดี๋ยวจะเอาเรื่องยาวๆเนี่ยมาทำเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ตัดต่อให้มันแบบดูมี อลังการหน่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะ work ไหม ถ้าผมทำถึงประมาณหนึ่งร้อยคลิปแล้วมันยังไม่กลับมาได้เนี่ย อย่างน้อยขอสัก ขอได้ได้เสริมสัก สองหมื่นนะครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องทำอย่างอื่นแล้วครับ เสียเวลานะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ